ซึ่งตัว atomrobot ของเรานะคะ เหมาะกับงานที่เป็นยา เวชภัณฑ์ อาหาร หรือว่า cosmetic และที่สำคัญคือตัวชิ้นงานมาแบบ non direction นะคะ หรือว่ามาแบบไร้ทิศทาง ตัว robot เนี่ย จะจับ โดยใช้แกน A นะคะ หมุนแกน A แล้วถึงจะเรียง ใน direction เดียวกันทั้งหมดเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว MYGROWTECH ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ทาง MYGROWTECH THAILAND ค่ะ ได้จัดบูธที่งาน Propak Asia 2022 แห่งนี้ค่ะ โดยตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 18 มิถุนายน 2022 ค่ะ วันนี้ค่ะทาง MYGROWTECH THAILAND มีจัดโชว์ตัว robot ต่างๆ มากมาย มีหลากหลายประเภทและหลากหลายแบรนด์มาให้ทุกท่านเลือกชมกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราไปดูกันที่ 1 อันดับแรกค่ะ เป็นตัว atomrobot ของเรานั่นเองค่ะ ตัว atomrobot ของเรานะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นแบรนด์จีน ซึ่งตัวนี้เขาจะมี3บวก1แกนนะคะ payload อยู่ที่ 3 กิโลกรัม รับน้ำหนักได้ที่ 3 กิโลกรัมนะคะ โดยรวม gripper แล้วก็ arm reach หรือว่าระยะเอื้อมนะคะอยู่ที่ 1,100 มิลลิเมตรค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู เวลาการเดินของเขานะคะ ถ้าเกิดว่ามาแบบ non direction หรือว่าไร้ทิศทางจะเป็นอย่างไร เชิญชมค่ะ ถ้าตัว robot นะคะ ตัวชิ้นงานมาแบบ non direction นะคะ หรือว่ามาแบบไร้ทิศทาง ตัว robot เนี่ย จะจับ โดยใช้แกน A นะคะ หมุนแกน A แล้วถึงจะเรียง ใน direction เดียวกันทั้งหมดเลย สังเกตดีๆนะคะ ตัวแกน A ของเขาจะหมุนตัวที่ gripper ค่ะ ซึ่งตัว atomrobot ของเรานะคะ เหมาะกับงานที่เป็นยา เวชภัณฑ์ อาหาร หรือว่า cosmetic และที่สำคัญคือไร้ทิศทางและก็ต้องการความเร็วค่ะ สามารถเดินเข้ามาชมได้ที่บูธ MYGROWTECH THAILAND นะคะณที่งาน Propak Asia 2022 แห่งนี้ค่ะ พวกเรารอทุกคนอยู่นะคะ จนถึงวันที่ 18 มิถุนายนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย